แล้วก็ทุกคนด้วยนะครับจะกันและครับชม อ่าเดี๋ยววันนี้นะฮะ ก็จะมาเล่น อะไรดี วันนี้เราก็จะเล่น เอส จี Apple Cup นี่ไม่มีคนเลย อ่า ที เอ็ม ดอท ไอ บี เอส จี ดอท เน็ต นะฮะที่ผมทำคลิปนู้นแล้วนะฮะ อ่าไม่ต้องแปลกใจนะ skin ผมนี่ก็คือ skin หายนะฮะ คือ skin หายไปเลย ไม่ต้องแปลกใจอะไรมากนะฮะ คือใช้อันนี้ไปก่อน ก็อ่า อ๋อ ก็เข้าไปเลย อืมสองนาทีรอก่อน รอไปก่อน ก็ไม่ได้สร้างคลิปนะก็สร้างแต่ในโรงเรียนแล้วเล่น Five Nights Freddy แต่ไม่มีเสียงเพราะใช้ เอ แซ นะครับ เดี๋ยวก็จะไปเล่นกัน อ่ะนี่หุบ นี่มันเป็นมาร์กนะฮะที่จริงมันต้องอยู่ตรงนู้น แต่มันอยู่ข้างบนอ่ะ ก็ตอนนี้ก็ คือมันเป็น Hunger Game แบบทีมนะก็ก็มันอยู่นะผมเคยเล่นแล้วแต่อัดแล้วนะ เล่นอัดแล้ว เนี่ยฮะตรงนี้ก็คือทีม red นะฮะ ผมอยู่ทีม red ทีม red มีสามคน ทีม green มีสามทีม blue มีสามอันนี้ก็คือทีมคือเราอยู่ทีมอะไรก็ดูจากตรงนี้เลย อ่ะเดี๋ยวรอครับ หนึ่งนาทีนะฮะ แล้วเป็นหนึ่ง เนี่ยผมไม่ค่อยชอบเพราะว่าอย่างนี้แหละ คือสิบเจ็ดนาทีคือนานอยู่ แต่ผมก็ไม่เล่นละเล่น ไม่ นะฮะ เดี๋ยวอันนี้เราก็จะมาสร้าง ของเจ๋งๆก่อนอื่น บล็อกไม้บล็อกไม้เท่านั้น คุณเล่นนะฮะบล็อกอะไรก็ได้หนึ่งบล็อก แล้วก็ แล้วก็ เรือนะฮะเรือหนึ่งอัน น้ำด้วย น้ำนะฮะ แล้วก็ slime block นะฮะ slime block หรือ slime นะแต่ที่จริง slime block ผิดนะฮะ ผิดทางกฎของอังกฤษนะฮะ แค่นี้แหละครับ อ่าก่อนอื่นเราก็สร้างประมาณตรงนี้นะ อ่า คือเราก็จะสร้างไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวทำทางขึ้นไว้ตรงนี้ คือทำสามอันนะ หนึ่งสองสาม อย่างนี้นะ แล้วก็ หนึ่งสอง สามนะแล้วก็กันไว้ตรงนี้นะ กันกันกันนะฮะ กันไว้ตรงนี้ด้วย อ่านะ แล้วก็ กันไว้ทำเป็นเครื่องเล่นเลยฮะ อ่ะ แล้วก็คืออันตอนต่อไปนะต้องทำตามผมเนี่ยต้องแน่นอนนะฮะตอนนี้ก็ ทำยาวมาอย่างนี้นะทำยาวกว่านี้ คือต้องทำ คือทำระหว่างขั้นบันไดสามารถตกแต่งอะไรก็ได้นะคือตรงนี้คือไม่เกี่ยวนะแต่นี่ยาวเพื่ออะไรรู้ไหมฮะ เนี่ยอ่ะ อ่ะอ่ะนะครับ ให้เว้นไว้สามบล็อกไว้ตรงนี้นะฮะตรงนี้คือตรงนี้นะฮะ ปึ๊บปึ๊บ คือสามบล็อกคืออันนี้ก็คือไม่ได้นะมันจะเหลือสองบล็อกนะฮะให้เว้นไว้สามบล็อกถ้าเหลือสองบล็อกคือมันจะติดกับบล็อกอีกอันหนึ่งนะ เดี๋ยวเรือมันจะไม่ไปนะอันนี้ผมขอตั้งนะฮะ smoke boat นะ smoke boat คืออันนี้คือช่วงสอนสร้างนะสอนสร้าง สอนสร้างคือ อี พี นั้นคือคือแลบแลบนรกคือเราไม่ทำแล้วนะครับคืออันนี้คือช่วงสอนสร้าง อี พี แรก ไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวไปนะฮะอ่ะคือคือต้องเว้นไว้แปดนะฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะฮะแปดนะฮะเพราะน้ำมันจะ เพราะน้ำมันจะเต็มแปดนะครับก็เลยให้เราต้องแปดนะฮะ แล้วก็ แล้วก็ วางนะฮะ วางวางนะฮะวางแปดให้หมดเลยนะฮะ ที่จริงทำเป็นเรือก็ได้นะแต่ผมไม่ทำนะครับ เดี๋ยวผมค่อยทำหลังไมค์หลังคลิปเออไม่ใช่หลังไมค์ อ่าทำเดี๋ยวค่อยทำหลังไมค์นะครับ
นู่นไงพี่เพียมาแล้ว
อ่าก่อนอื่นนะฮะก็วางน้ำลงไปไว้ตรงนี้อ่าอ่า คือผมปิดแฟนตาซีเอาไว้น้ำมันก็เลยเข้มกว่าเดิม แล้วก็ให้เรานะฮะต่อขึ้นไว้บนนี้ ต่อขึ้นอ่าต่อขึ้นประมาณตรงนี้ อ่า เนี่ย ต่อขึ้นตรงนี้ ให้เรานะฮะ ตอนนี้เราก็ต้องทำบันไดไว้ตรง นี่คือบันไดขึ้นมาใช่ไหมก็จะอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้เราก็ทำไว้ตรงนี้ เพื่อเผื่อไปอย่างนี้ เผื่อไปอย่างนี้นะฮะแล้วก็ให้เรานะ เอาบันไดมานะฮะ creeper ถามว่าเอามา ถามว่าโอ้ขอขออภัยเสียงที่ต่างๆนานาชนิดด้วยนะฮะ อ่าขออภัยด้วยนะก็ creeper อันนี้ก็ creeper นะฮะ แล้วเราก็ต้องมาวาง บันไดนะบันไดเพื่อขึ้นนะก็คือ
อะไรนี่นี่ไหน
นี่น้องผมนะไม่ต้องแปลกใจนะ น้องไม่แท้
อะไร
อ่านี่นี่นี่อ่ะให้เล่นอ่ะ อ่านะ อันนี้ก็เรือนะเอาลงไปนะฮะแล้วก็ ที่จริงยังไม่เสร็จนะฮะ ยังเหลืออีกนะฮะ แค่ทดสอบเฉยๆว่าได้หรือเปล่า อืมเปิดนะฮะอ่ะ นั่นก็ขั้นตอนต่อไปให้ระวัง สลามบล็อกนะฮะ วางไว้อย่างนี้นะ เออสามบล็อกนี้ วางไว้เลย
เวีย ไหน
ก็เอาความยาวเท่าไหร่ก็ได้นะแล้วแต่ เอาความยาวเท่าไหร่ก็ได้ อ่านะฮะแต่เรื่องจริงนะอันนี้คือเรื่องจริงในกฎของ Minecraft นะครับ กฎของ Minecraft นั่นก็คือนะฮะเวลาเราเดินบนสลามนะ เนี่ยมันก็จะเหนียวใช่ไหมครับมันก็จะเหนียว คือมันเหนียวหนืดมากเลยนะ เราก็เลย เราก็เลยนะคือต้องวางแล้ว ลูกหนึ่งละ น้องไม่แท้อีกอันหนึ่งฮะ
ไอ
อีกสองคน
เราควรไปไหนกันอ่ะ
ไม่ได้เล่นไม่ให้เล่น นะฮะก็วางวางเลยนะฮะ ก็วางเลยวาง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  เดี๋ยวขอบินนะบิน อันนี้ก็ทำใน Survival Mode เออ ทำใน Survival Mode ได้นะฮะไม่ต้องกลัวอะไรนะ แล้วก็อ่า ที่ก่อนนะ อ่าทำใน Survival Mode
อันนี้ทำไปได้ใช่ไหม
อันนี้ก็น้องไม่แท้นะอีกคนหนึ่งอันนี้พี่คนโต
อันนี้ไม่แช่
น้องไม่แท้ หมายถึงว่าน้องไม่แท้
อันนี้ไม่แช่เหมือนกัน
อ่านะ แล้วก็วางเรือลงไปเลยนะฮะ เรือมันก็จะติดอยู่เงี้ยแล้วให้เรา นี่เดี๋ยวปรับมุมมองเนี่ยจะได้เห็นทุกคนนะ เนี่ยแล้วก็หนึ่งสองสามอ่าดูนะฮะ เนี่ยมันก็จะไปเรื่อยๆนะคะแต่ถ้าโดนตรง
จะไปเรื่อยๆ
เออ เนี่ยแต่มันก็คือมันก็เหนียวอยู่นิดนึงนะแต่
ต้องไป มันนั่นเหนียวติดอยู่นิดนึง มีบ้างเหนียวติดอยู่นิดนึงนะ
อันนี้น้องพูด
เหนียวหนูนิดนึงนะพี่
อ่ะ ขอใช้ดาบเหล็กนะ
มา พี่มา หนูนิดนึงนะพี่มาค่ะ
นี่ นี่ฮะก็สามารถเล่นใน Survival Mode ได้ดีกันเลยทีเดียว เอานะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบกดไลค์ใครชอบมากๆกดซับ แล้วอย่าลืมนะ กดไลค์ด้วยนะ เย้สำหรับวันนี้ก็ต้องบายบายนะสวัสดีครับ